One, two, three, four, hey!
สวัสดีตอนเที่ยงค่ะทุกคน วันนี้กิดก็มีนัดไปข้างนอกกับเพื่อนเช่นเคยค่ะ ใส่สีเขียวเหนียวซับไปเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้หวยออก ใครมีเลขเด็ดๆสะกิดกันบ้างนะคะ แต่งตัวง่ายๆสไตล์กิดวันนี้ขอนำเสนอเป็นเสื้อลายสีเขียวบวกกับกางเกงขากระบอกสีเทาค่ะ วันนี้กิดก็มีนัดกับเพื่อนในเมืองค่ะทุกคนไปหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ
อะไรที่เราไม่รู้ก็ต้องไปหาคนที่มีความรู้มาก
วันนี้กิดไม่ได้ทารองพื้นนะคะ อยากได้หน้าผิวแบบเบาๆ เลยเลือกทากันแดดซันจูค่ะ พิกัดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ที่เดิมนะคะ ทุกคนแล้วก็เคล็ดลับลดพุงลดบวมระบบขับถ่ายดีต้องไฟเบอร์ลินเน่นะคะแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมทาน้ำหอมขวดสีชานะคะ มีกลิ่นให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ พิกัดใต้คอมเมนต์ที่เดิมจ้ะทุกคน